สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้ ATO และ ATC แบบง่ายๆเลยนะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็จะพิมพ์ชื่อหุ้นลงไปที่เราสนใจนะครับจำนวนหุ้นนะครับที่เราสนใจนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสอนนี่เนี่ยครับนี่คือจำนวนหุ้นที่เราสนใจนะครับ อันแรกคือชื่อหุ้นนะครับ แล้วก็มาตั้งตรงนี้ครับ ATO ATO คือการสั่งซื้อนะครับในเวลาที่ตลาดก่อนตลาดเปิดนะครับ และวันหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีการเปิดอยู่ 2 ช่วงก็คือช่วง 10 โมงและช่วงบ่าย2โมงครึ่งนะครับนั่นแปลว่าเราจะต้องคีย์ออเดอร์เนี้ยก่อนตลาดเปิดประมาณ 5 นาทีนะครับเราก็เลือก ATO นะครับนี่คือการสั่งซื้อนะครับแล้วเขาจะถัวราคามาให้เลยว่านะครับมีการซื้อการขาย ATC ATO เท่าไหร่นะครับแล้วเราจะไม่สามารถเลือกราคาได้ แต่เราสามารถดูตรงคำว่า Project นะครับ Project Open เนี่ยเขาจะบอกอยู่นะครับว่า Project Open เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ Project Open มันจะบอกว่าราคาที่คุณตลาดจะเปิดเนี่ยมันจะเปิดราคาเท่าไหร่นะครับมันอยู่ที่เราพอใจถ้าเราพอใจก็ซื้อ แต่ถ้าเราไม่พอใจเราก็ไม่ซื้อนะครับต่อมาครับก็คือ ATC นะครับนี่ตัวนี้เลยนะครับแล้วกดตรงนี้นะเนี่ยนะครับจะมีคำสั่งให้เลือกนะครับ limit คือตั้งราคาเอง ATO นะครับก็คือซื้อตลาดเปิด ATC นะครับ ATC เนี่ยสามารถซื้อได้ 2 ช่วงเหมือนกันก็คือก่อนตลาดปิดนะครับก่อนตลาดปิดช่วงไหนครับก็คือเที่ยงครึ่งนะครับเที่ยงครึ่งเนี่ยคือตลาดจะปิดแล้วเราสามารถขายนะครับตั้งขาย ATC นะฮะนี่ตั้งขายก่อนตลาดปิดก็ได้นะครับเราพอใจราคาตลาดปิดนะครับแล้วก็ช่วงปิดอีกช่วงนึงก็คือ4โมงครึ่งนะครับนั่นแปลว่าหลังจาก4โมงครึ่งไปแล้วนะครับเราสามารถตั้งขายได้นะครับตั้งขายได้ก็คือ สมมุตินะครับว่าตลาดนะครับมันปิดตอน4โมงครึ่งนะครับคุณมีเวลาอีก 5 นาทีเพื่อในการคีย์ออเดอร์ที่คุณตั้งใจจะซื้อหรือขายได้หมดนะครับจะ buy ก็ได้นะ ATC เนี่ยนะครับอย่างเช่นวันนี้ที่ผมซื้อ ATC ก็ผมใช้ buy นะครับแล้วก็รอตอน3โมง4โมงครึ่ง พอ4โมงครึ่งนะครับเราก็เริ่มคีย์ออเดอร์ได้นะครับพอคีย์ออเดอร์ได้ปั๊บเนี่ยนะครับเราก็สั่ง ATC แล้วก็ใส่รหัส PIN ลงไปแล้วกด buy แค่นั้นเองง่ายมากเลยนะครับหรือจะขายตอนตลาดปิดก็ได้นะครับก็คือพอใจจะขายไม่อยากเก็บของละแต่อยากได้ราคา ATC แล้วคุณก็ไปดูตรง Project Close เนี่ยฮะมันจะมีเขียนบอกตรงข้างล่างเนี่ยนะครับว่า Project Close ตอนช่วงตลาดจะปิดนะครับว่าราคาเท่าไหร่ ถ้าเราพอใจนะครับเราไม่ต้องไปต่อแถว ข้อดีของ ATO และ ATC คือไม่ต้องต่อแถว สมมติว่าคุณต้องการจะขายราคาเนี่ย 2.62 เนี่ย ถ้าคุณไปคีย์ขายในช่วงระหว่างวันเนี่ยนะครับ ตอนที่ตลาดกำลังวิ่งวิ่งเนี่ย คุณต้องต่อคิว ไม่รู้ว่าคุณจะขายหลุดหรือเปล่า แต่ถ้าคุณใช้หลัก ATC นะครับในการขายหรือการซื้อเนี่ย คุณไม่ต้องต่อคิวนะครับ อย่างเช่น ผมต้องการเลยเนี่ยราคาเนี้ยนะ2บาท54นะครับ เอ้ย2บาท64นะครับ มี 500,000 หุ้น แต่ถามว่ามี 500,000 หุ้นผมต้องไปต่อคิวอีกเสียเวลานะครับผมก็ตัดสินใจว่าเอาผมซื้อ ATC เพราะ ATC มันก็ปิด2บาท64ดังนั้นผมไม่ต้องมาต่อคิว ผมคีย์เข้าไปเลยครับ แล้วพิมพ์ว่า ATC กดรหัส PIN แล้วก็กด buy นี่คือสั่งซื้อ ถ้าขายก็เหมือนกัน ก็กดรหัสใส่ volume ลงไป ใส่ชื่อหุ้น ATC แล้วก็กด sell เท่านั้นเองครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ Streaming สำหรับการซื้อ ATO และ ATC นะครับ